11-12
แต้มนะครับ11-12ขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับ
เสียครับ ลูกเลือดครับ ขอนแก่นได้แต้ม เป็นศพ เป็นศพ เป็นศพ
ขอนแก่นแน่นเสิร์ฟมาลูกนี้ นิดนึงยก โดโด โด เตะมาลูกนี้
ขอนแก่นได้แต้ม
เกี่ยวเหมือนกันนะครับอย่างกันเกี่ยวคนละลูกถือว่า เสมอยังไม่เสิร์ฟหรอก ไม่หนึ่งเปิด
13 แต้มไม่มีดีนะครับ 0-0 เป็นศพ พร้อมครับพร้อม 0-0 เป็นศพ 0 ลูกออกครับ ได้แต้ม
คู่ต่อไปนะครับพี่ป่าโย่งนะครับเตรียมตัวได้เลยนะ
1-0 ได้แต้ม 2-0 เปลี่ยนทรง 0-2
แต้ม0-0นะครับมาร์คนะครับของมานะครับหนึ่งบังชัน
เปลี่ยนทรง พร้อม 2-0
0-0นะครับ พี่นก ปิดไปนะครับน้องมาร์คบอลเขา
เปลี่ยนทรง 0-2 ออกเปลี่ยนทรง 2-0
พี่นกนะครับ
ได้แต้ม 3-0
คู่ตัวเองเนี่ย
เปลี่ยนทรง 0-3
0-3นะครับมาลูกนี้
เปลี่ยนทรง 3-0
เปิดสวยนะครับ
เปลี่ยนทรง 0-3
0-3นะครับ มาขามจะเป็นฝั่งส่งมา
พี่นก พี่นก
แล้วนะทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
พี่นกวัดเลยวัดเป็นวัดตายเลย
วัดเลยเพราะมันล็อกได้อยู่แล้วทีเด็ด
พร้อม
เป็นแอดมินครับนี่ใครเอ่ยทำไมถึงรู้จัก
อุ้ย นิดเดียวเอง
นิดเดียวพี่สวยเหรอ
เลย 3ได้แต้ม ได้แต้ม พร้อม 1-3 3-1
แต้มนะครับ3-1นะครับนกนะครับ
ได้แต้ม
เห็นไหมพี่นพ เขาเยอะไงเดี๋ยวมายก
หนึ่ง
จะเป็น ฝั่ง
ต้องเจอกันเลย เจอกันแล้วต้องเจอ
กำลังเล็กอยู่
ไม่เป็นไร ลูกกำลังเรียกเตะดี
มีทอนเลย
ทอนกีฬา มาดู
เติมโดโดเปิดสวย ยกสวย
ทีเดียวดึง
เป็นเสิร์ฟ
เตะแรงมาก
1-4
เต็มที่ครับ จะแรงมาก
ได้แต้ม2-4
เดี๋ยวมาลูกนี้เดิน
ได้แต้ม 4
จะเป็น ฝั่งขอนแก่นส่งครับเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ ตั้งไปสวยเตะ แรกเปิดไม่ดีนะครับแต่ลูกสองมาสวยมาก
4-3
ฝั่งนี้จะเสิร์ฟท็อปฝั่งนู้นจะเป็นการเสิร์ฟหลังเท้ามา แล้วเสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟต่อไปดีนะครับ
แต้มนะแต้มนะ
ได้แต้ม
เป็นการเสิร์ฟ top spin ที่ถือว่าดีมากเลยตรงนี้ ในจับเดิมพันนะครับเป็นการเสิร์ฟ top นะครับ มนุษย์จะเป็นฝ่ายส่งนะครับ มาดูกันว่าลูกนี้จะเสิร์ฟไปฝั่งไหน
5-3
ขอนแก่นแน่นมากเลยนะครับ ลูกเสิร์ฟต้องหนัก และต้องได้แต้มนะครับเวลาเสิร์ฟเสิร์ฟดีลูกนี้หยอด
สุดเลยนะสุดเลยนะ
ได้แต้ม
ไอตีโบราณไอตีโบราณ ไอตีโบราณ
6-3
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้
คนอื่นมันได้เล่นน้อยว่ะเสียเวลาว่ะ อยู่ตั้งไกลไม่เล่นสักที
เสิร์ฟไปไหนเลย
ยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ
เป็นเสิร์ฟ
ขอนแก่นล็อกมาก
เมื่อกี้พี่ดำเดินมาได้เสมอ มันไม่เสมอเลย5,000
ขอนแก่นส่ง
3-6
เดินมาเสมอก็ตีถ้าไปเราเสมอมีคนตามเลย
ดีเปิดสวย
ฝั่งนี้ก็โสด
ได้แต้ม ขอนแก่นได้แต้ม 4-6
พี่หนึ่งชนะไปสองแบบนะครับเตะกับใต้พี่หนึ่งก็ชนะไปแล้วนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ใช่ครับหนึ่งครั้ง ใต้ชนะไปแล้วนะครับต้องรอดูก่อนครับว่าจะได้เตะกันไหม
เสิร์ฟทัดเน็ตไปเอาเป็นอีกหนึ่งแต้ม
ได้แต้ม
เสิร์ฟได้แม่นยำเหลือเกินนะครับ
ไปทางหน้าซ้ายสุดของ
ฝั่งขอนแก่นเป็นแดนนะครับ
แต้มนะครับใครที่ยังไม่นอนก็เม้นคุยกันได้นะครับเม้นอะไรก็เม้นไปนะครับ
7-4
จะได้ไม่ง่วงนะครับจะได้
นะครับก็เลยต้องให้น้องมาร์คนี่
อารมณ์ดีนะครับเม้นได้เลยชอบฝั่งไหนก็เชียร์ฝั่งนั้น
เป็นตัวเสิร์ฟหลัก เหมือนฝั่งโน้นนะครับพี่นกนี่จะเป็นตัวเสิร์ฟหลัก
ส่วนตัวแอดมินก็ชอบทั้งสองฝั่งนะครับ
จะได้
จะเป็น
แม่นยำกว่านะครับ
เปลี่ยนทรง
คู่นี้จะเป็นคู่เอก
ถ้าเปลี่ยนเสิร์ฟบ่อยนี่ไม่ดีนะครับ
คู่มันของวันนี้เลยนะครับ
4-7
แต้มนะครับ
4-7นะครับ
4-7 นะครับ
โดโด้ไปลูกเสิร์ฟดีนะครับ
น้องมาร์คนะเสิร์ฟ
เปิดแต่แล้ว
จังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองยกไหลกลับคืนไปแต่ว่าโดโดตี
ยกเข้ามาสวยนะครับ ก็เตะลูกนี้เกือบติดเกี่ยวนะครับเพราะโดโด้นี่เกี่ยวไป2
เปลี่ยนทรง
ลูก3 2 ลูกแล้วนะครับวันนี้ค่ายนี้
เกมเสิร์ฟโอ้โยโดนะ
ขอนแก่นเตะ
4
ครับแคนาดา
แต้ม 7-4นะครับเป็นการเปลี่ยนส่งนะครับนานกส่งนะครับตรงนี้
แต้มนะครับ
จะเสิร์ฟไปไหนเอ่ยฝั่งนี้แน่นมากนะครับผม
ที่ 7-4พี่นกนะครับ
ขอนแก่นแน่นเสิร์ฟมาลูกนี้
เสิร์ฟดีมาหาน้องมาร์ค
เปิด นิดนึงยกเข้าไปสวยโดโด้เตะ
ไปโดนน้องหนึ่งเกี่ยวได้ไหม
เตะมา
ไปโดนน้องหนึ่งเกี่ยวได้ไหม
เตะมา
ขอนแก่นได้แต้ม
ติดเกี่ยวเหมือนกันนะครับเปลี่ยนกันเกี่ยวคนละลูกถือว่า
ไปตรงตัวหนึ่งบางชั้นนะครับ
เสมอยังไม่เสมอนะครับเพราะ ขอนแก่นเกี่ยวได้2 ลูก
รับได้แล้วก็ ใส่แต้มให้ด้วยครับ
ส่วนขุนโจรของเราเพิ่งได้แต้มฝั่งนู้นขาดแต้มก่อนนะครับ
8-4
แต้ม8-4นะครับ
8-4 นะครับ
ขุนโจรจะเป็นฝ่ายส่งต่อนะครับลูกนี้นนกจะเสิร์ฟไปไหนเอ่ยฝั่งนี้จะได้ล็อกเพื่อทำแต้มมารับทำเกมเสิร์ฟนะครับ
เสิร์ฟ นกนะฮะเจาะมาช่องกลาง
โดโด้เปิดสวยนะครับพี่มาร์คยกไปหน้าไหลโดโด้เตะดีนะครับ
หมาไหลหยอดหลังนะฮะ เตะของไปดี
เตะดีมาก
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้เตะฉีกไปขวาเลยนะครับมุมไม่มีแต่ว่าเตะได้
4-8
ได้พักเบรกก็เข้ามารับชมรับเชียร์กันได้นะครับลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับลูก
ไลฟ์สดได้นะครับ
เปลี่ยนทรง
นี้ พี่มาร์กนี่คน
ดูไลฟ์สดไปด้วยกันนะครับ
กางเกงสีส้มนะครับเสิร์ฟดีมาก
8-4
8-4นะครับ
แต้ม8-4นะครับ
นะครับ
นานกจะเป็นฝ่ายส่งนะครับ ฝั่งขุนโจรจะได้เป็นฝ่ายส่งมานะครับ
ดูฮะ
ขอนแก่นจะเป็นฝ่ายรับนะครับเสิร์ฟดีลูกนี้
สามหยอดมา ดีดีนะครับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้
โดโดเปิดสวยยกสวยเตะ ลูกนี้โอ้โหเตะแรงมากที่หนึ่งเกี่ยวไม่อยู่นะครับ เตะแบบโอ้โหเตะควายกลัวตายควายล้มอย่างไร
นี่ฮะเกมสามหยอดเกมสามหยอด ถ้าใครไม่มีเรียน
พี่มาเสิร์ฟแรงมากนะครับลูกนี้เสิร์ฟไปสวยลูกนี้
แต้มนะครับ 4-8 ไป พลิก เอาละ
โอ้โหลูกนี้
ได้แต้ม
เป็นฝั่งขอนแก่นนะครับขยับ 5-8
แชร์เข้ากลุ่มคนเลี้ยงงูสิงนะ
กว่าจะได้แต้มนะครับต้องจบเซต
โอ้ขอบคุณครับผมมันเป็นภาษาอังกฤษ
5-8
ผมเป็นคนไทยนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษ
แต้มนะครับ 5-8หมา
ได้แต้ม
เจาะไปที่
เปิดแรงมากลูกนี้ได้2แต้มติดนะครับพี่มาร์คนี่เสิร์ฟแรงนะครับเสิร์ฟ
หน้าซ้าย นี้มาเป็น6
6-8
ตามขึ้นมาเป็น 10แล้วนะครับ
แต้มนะครับ 6-8
พี่มาร์คจะเป็นฝ่ายส่งนะครับ
แต้มทันสำหรับขอนแก่น ไปที่หนึ่งครั้ง เข้าช่องกลางหนึ่งบางชั้นไหลเข้ามาคู่ก้องโหดเหลือเกินนะครับ
ยก
เปลี่ยนทรง
ไม่พากไม่ได้ครับเดี๋ยวคนดูจะหลับนะครับ
หน้านี้อย่างนี้ก็
8-6
ถ้าพากเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม
แต้มนะครับ 8-6ต้องขยับแล้วนะครับสำหรับทางด้านขุนโจรมวยป่านะครับ เพราะว่าขอนแก่นจี้มาแล้วนะครับ
ลูกนี้เสียนกไปฝ่ายส่งครับส่งมาลูกนี้
ลูกออกเป็นทรง
ต่อไปขอนแก่นจะเป็นฝ่ายส่งนะครับ
6
นี่พี่มาร์ค
8
แต้มนะครับ 6-8
กางเกงสีส้มเสิร์ฟแรงมากเสิร์ฟดี
หา ยกกระชอกกลับขึ้นมาเอาแล้วโอกาสของขอนแก่นทำสัก
ได้แต้ม
หายเลย
7-8แต้มเดียวกันแล้วนะครับ
ทำไมสนามตะกร้อเป็นสี่เหลี่ยม
มาที่จังหวะการหยอดลูก
ถ้าสนาม โอ้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่คุยกันสนุกแล้วไม่เป็นไร
7-8
โอ้
เปลี่ยนทรง
จังหวะ
ขอนแก่นเสิร์ฟไม่เข้า
ไปโดนตาข่ายเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
พี่มาร์คเสิร์ฟแรงเสิร์ฟขอนแก่นมีค่ายบักขามนะครับโดรี่บักขามแล้วก็พี่มาร์คบักขาม
8-7
แต้ม8-7นะครับคุณโจยังนำอยู่1แต้มนะครับจะเสิร์ฟโดยนายนบนะครับ จะเสิร์ฟไปไหนเอ่ย ตรงนี้มองแล้วนะครับ เสิร์ฟไปไหนเอ่ยเสิร์ฟดี
กลางหน้าตาน้องมาร์คนะครับน้อง
มาร์คยกมายกสวยยก
โยนสูงไว้
โอ้
เปลี่ยนทรง
โดโดเสิร์ฟดีมากเลยนะครับผม ตรงนี้ยกสวย เสิร์ฟแรงมากครับ
7-8
แต้มนะครับ 7-8น้องมาร์ค
7-8 นะครับเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้พี่ก้องเปิดสวยพี่หนึ่ง
ทำเท้าไป ต้องเปิดทางด้านหนึ่งบางคันโยนสูง
ยกดีนะครับพี่ก้องเตะ
เขาระเบิดไปกินนะครับ
เปลี่ยนทรง
แรงนะครับ นายนกเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับพี่มาร์คยกสวยไม่ต้องแก้ไปแล้วลูกนี้
ยกฝานหยอดอุ้ยลูกหยอดลูกนี้ห่างนะครับต้องแก้เตะเข้าไปน้องก็รับได้
เปลี่ยนทรง
ตามไม่ถึงนะครับ
เลย
7-8
แต้มเท่าไหร่แล้วแต้ม7-8นะครับ
นะครับเข้ามารับชมอยู่ครับนะครับ
ตรงนี้เสิร์ฟดีพี่หนึ่ง
เอาละหนึ่งบางคันไหลลูกสี
ยกสวยยกสวยพี่ก้องเตะลูกนี้เตะดีนะครับ
ลูกนี้ขี่หัวเน็ตอย่างนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้ว
เปลี่ยนทรง
สายแล้วพอ
ตะกร้อครับ โอเคพร้อม
ด้วยนะครับ โจ้
8-7
พี่โจ้บุรีรัมย์ แต้ม8-7นะครับ บุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายส่งนะครับ ส่งเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟลูกนี้
เปลี่ยนทรง
ด้านนกนะครับดูว่าจะ
7-8
ตรงนี้
แต้มนะครับ 7-8 มาร์ค
พี่มาร์คจะส่งนะครับเสิร์ฟลูกนี้โอ้เสิร์ฟดี
เสิร์ฟไปหาหนึ่งบางคัน
โอ้พี่หนึ่งยังเปิดได้อยู่ยกสวยพี่ก้อง
ยกมาป้อนหัวเน็ตนะครับ
โอ้โหเกือบติดเกี่ยวนะ
เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
ไม่มา
แต้ม 8-7นะครับผม
8-7
8-7
ใครที่ยังไม่นอนก็เม้นคุยกับแอดมินเล่นๆได้นะครับ ต่อไปนนกจะส่งนะครับเสิร์ฟมาเสิร์ฟที่ตรงนี้โอ้โดโด้เปิดสบายมาก
มาลูกนี้เข้าช่องกลาง ไหลเข้าไปน้อง
โดเตะดีมาก
เปลี่ยนทรง
กำลังใจมาแล้วนะครับฝั่งนี้เสียงฮีฮาคือทั้งสองค่าย
7-8
นี่ครับอยู่ฝั่งบักขามเราจะเป็นขอนแก่นนะเสิร์ฟที่
แต้มนะครับยังอยู่ที่ 7-8 ขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับน้องมาร์ค
ได้แต้ม
ใครจะไปรับได้
เสมอได้สำเร็จสำหรับขอนแก่น
เสิร์ฟครั้งนี้2 เมตรรวดเลยครับเอ้ยไม่
8-8 แล้ว
แต้ม8 เท่านะ
8 เท่า
ที่มาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
แต้ม8 เท่านะครับ
แอดมินหมดเสียงแล้ว แอดมินเหนื่อย
เสิร์ฟดีไปต้องเปิดไม่ออกจังหวะนี้ช็อต
พี่ก้องเปิดไม่ไปลากนี้ลาก เตะโอ้
ก็ดี
นะครับโอ้
โหเตะตรงนี้อย่างกับซุปเปอร์ไซยานะครับ
โห หมุน360 องศาในจังหวะเกมเตะนะครับ
พี่ก้องอย่างกับให้พี่ก้องเสิร์ฟเพราะว่านานกเสิร์ฟไม่กินฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้แน่นมากครับ
พร้อม 8 เท่า
ฝั่งนี้ล็อกร้อยนะครับ
กล้องนะครับเกมเสิร์ฟหลังเท้ามาแล้วนะครับสำหรับ
จะเป็นพี่ก้องเสิร์ฟ มาดูกันว่าพี่ก้องจะเสิร์ฟไปไหน
ดูนะฮะ โอกาสเสิร์ฟครั้งแรกจะเป็นสกอร์ไหม
ลูกนี้พี่ก้องเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟเอ้ย
ขานหยอดมาเอ้าหยุดชะงักนิดนึงแต่ยังได้นะฮะไหลเข้าไปโดโด
ได้ครับลูกนี้ปล่อยโดโดเตะโอ้ เตะหายเลยลูกนี้
นะจังหวะการรับนี่มีความมั่นใจนะครับ
เป็นทรง
แต้มนะครับ8-8มาร์ค
เสิร์ฟไปลูกนี้ออก
หลังเท้า ยาว
ออกเป็นทรง
เสิร์ฟแรงกระชอกรู้จักเปาบางจันไหมน่าจะรู้จักอยู่ครับ
เท่า
<laughs> แอดมินยังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แข่งกัน13แต้มนะครับพี่
โอ้ยเอา
พี่มาร์คเสิร์ฟ
มานะครับเข้าหน้าซ้ายน้องมาร์ค
ดีนะครับ
สวยนะครับ
โอ้ เตะหาย
เป็นทรง
จมเลยนะครับ
8
130 คนดูด้วยนะครับใครเข้า
เท่า
แต้มนะครับ 8 เท่าน้องมาร์ค
มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆที่กำลัง
หลังเท้าเคาะไปนะครับน้องกล้องเปิดหนึ่งบางชั้นหมายเลข 4 ไหลเข้ามาเรียบร้อย
ทำงานกะดึกหรือว่า ยังไม่นอนดูด้วยนะครับ
เป็นทรง
พี่ๆที่ทำกะดึกนะครับใคร ไว้ดู
เป็นทรง เท่า
อยู่นะครับเทพโยมนะครับแล้วคนเชียร์ฝั่งไหนเอ่ย พี่มาร์คเสิร์ฟไม่เสิร์ฟหรอกพี่หนึ่งเปิดนะครับ
ได้แต้ม ได้แต้ม เอาแล้วครับสนุกตัว9 8 8 9
ไปแล้วหน่อยนะ ตอนนี้บุรีรัมย์ได้8แต้มบุรีรัมย์ แต้มนะครับ นกจะส่งนะครับ ส่งไปเอ้ย นี่
ได้แต้ม
พี่มาร์คแตกนะครับลูกนี้พี่มาร์คของมาร์คไม่ถึง
ออก9 เท่า
เดี๋ยวผู้ชมลืมตาใส่แสงภาพมันก็จะไม่ออกนะครับก็ต้องหัวเราะหน่อยนิดๆนะครับ นกเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรง
สกรีนนะครับ
9 เท่า
พี่ลอย พี่มาเสิร์ฟลูกนี้ พี่ก้องเปิดได้พี่หนึ่งยกสูงครับ
เตรียมส่ง ใครที่อยู่ด้านหลังนะครับเก็บตะกร้อให้ด้วยนะครับ9 เท่า
นกส่งแอนตั้งเสิร์ฟที่ พี่มาร์คยกสวย
เปลี่ยนส่ง
พี่หนึ่ง
9 เท่า ได้แต้ม
เดี๋ยว
9เปลี่ยนทรง
ใครที่ จะเกี่ยวอย่างเดียวเลย
ใช้10
ช่วยเสิร์ฟได้นะครับ ไม่เคยกินครับไม่รู้รสชาติ แต่ก็อยากลองอยู่
เปลี่ยนทรง เปลี่ยนทรง
ไข่
พร้อม9 10
แต้ม จะเสิร์ฟไปไหนเอ่ย เสิร์ฟมาลูกนี้เสิร์ฟดอกแล้วเราเปิดสวยพี่มาร์ค
เปลี่ยนทรง
ตาม
เสียครับ ได้แต้ม11-9เปลี่ยนทรง พร้อม9-11
แมตช์จะหมดแล้ว ทุกคนเอ้ยจะไม่ได้ดูแล้วด้วย
ได้แต้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงหาเน็ตก่อน
พร้อม10-11
จะหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังเอา power bank มาเปลี่ยนนะครับ ขานอกไม่จริงเลย อย่า
เปลี่ยนทรง11-10
11-10
เปลี่ยนทรง เล่นเท่า 10-11
10-11โอ้โห ล็อกแน่นมากเลย นกจะเป็นฝ่ายนะครับ
เตรียมส่ง
มาหา
11-10
ตื่นเต้นนะครับ
เตรียมส่ง 10-11
เพื่อนกำลังขับรถถึงหน้าห้อง อยากเปลี่ยนรัฐบาลอยากเปลี่ยน รัฐบาลแล้ว บ้านเมียน้อย
ได้แต้ม
ไม่เป็นไรนะครับ
11 เท่า
เดี๋ยวเอ็ดนะ เดี๋ยวพี่น้อง แอดรอมา นกเสิร์ฟนะครับที่นี่เอาแห้งๆนะครับ
เปลี่ยนสูง 11 เท่า
แต้มนะครับ11 เท่านะครับน้องมาร์ค
เปลี่ยนสูง 11 เท่า
นกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
ได้แต้ม กองเชียร์ครับนอกสนามนะครับ พร้อม 12-11
คุยราคากันไม่ลงตัวก็เลยไม่ชนกันมันไก่ไม่ชนเขาไม่ได้เตะกัน นะครับแต้มเดียวเกมนะครับจะเกมหรือเปล่า มาร่วมเชียร์กันนะครับฝั่งนี้ก็จะล็อกล้อแล้ว
เปลี่ยนทรง 11-12 เป็นทรง12-11
แต้มเดียวเกมนะครับแมตช์พอยต์ที่2 12-11นะครับ ลูกนี้นะจอมาหาโดโดเปิด
เปลี่ยนทรง
นะครับ มาเป็นฝั่งทางขอนแก่นได้เสิร์ฟ
พร้อม 11-12
นะครับที่จะพลิกเกมนะครับห่างแค่แต้มเดียวนะครับ12-11 ต่อ 12นะครับน้องมาร์ค โดนกระชอกกลับคืนไปนะสามดาบสองต้องบุกตีรับ
เปลี่ยนทรง
ไม่ทัน
โอ้โหความมัน กันอีกแล้วครับ พร้อม 12-11
12-11นะครับแต้มเดียวเกม ต้องยกร้อยนะครับขอนแก่นนะครับ พี่นกนะครับจี้ขวามาร์คยังได้นะไหลไปลูกนี้หล่นไป
เปลี่ยนทรง 11-12
แต้มนะครับ11-12มาร์คนะครับ เท้าไปนะครับ ต้องลูกนี้ล้น
เปลี่ยนทรง
ตามด้วยรำของกล้องนะครับ หนึ่งยกล้นนะครับ
2-11
แต้มเดียวเกมนะครับ12-11นะครับ หายไปพอยแล้วนะครับบุรีรัมย์นะครับยังปิดเกมไม่ลง พี่นกนะครับเสิร์ฟลุกหน้าซ้ายน้องมาร์คนะครับยังรับนิ่งอยู่นะไหลขึ้นไปน้องโดโด้ พี่นก
เปลี่ยนทรง 11-12
แต้มนะครับ11-12ขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับ น้องมาร์คนะครับ
เสียครับ ลูกเลือดครับขอนแก่นได้แต้ม12 เท่า เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับกลับมารับเช่นเดิมนะครับกล้องขอเสิร์ฟเลยนะครับ
โอ้ได้กล้องเสิร์ฟสบาย
ดูนะครับจะเสิร์ฟหลังเท้ามาไหม
พร้อม
เพราะว่ายังไม่ออกเกมเสิร์ฟหลังเท้าเลย
12 เท่า
แต้มเดียวเกม12 เท่านะครับปล่อยทีเด็ดในช่วงเซตสุดท้ายนะครับกล้องความยอดมาน้องมาร์ครับอยู่นะไหลเข้าไปเอ้าลูกย้อนกลับขึ้นมาเอ็ดไปหนึ่งนะครับกลับขึ้นมา รับหนึ่งสองเอาเอฟไป
เกมโอ้โหเป็นบุรีรัมย์ขุนโจรครับ คว้ารางวัล100,000 บาทไปครองนะฮะแล้วโห สุดมันนะฮะนี่ครับโอ้โหต้องมีการ
สุดยอดเลยนะครับคู่นี้นะครับสมกับเป็นคู่เอกจริงๆนะครับ
แก้มือกัน 100% ครับเพราะว่ามัน คู่ขี้สูสีมากครับ
ชนะไปได้13-11
คู่ต่อไปเชิญเลยครับป่าโยงนะไม่ต้องเสีย